สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับพี่แมวดำนะครับ วันนี้ จะมา ขยี้ Midas นะครับ The Hand of Midas นะครับ เกมนี้เวลาแตกแม่งอย่างโหด บอกเลยวายมันค้างอยู่นะครับ เวลาแม่งแตกนี่โหดจริงนะครับ พี่แมวก็อยู่กับ 22fun นะครับ วันนี้ ตามสบายได้เลยนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อนๆ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้พี่แมวจะขยี้ได้สักเท่าไหร่นะครับ เบสมีอยู่ 2 บาท เดี๋ยวค่อยเพิ่ม เครดิตมีอยู่ 5,000 นะครับ <coughs> ไปครับ ไปครับ ขอโหดๆนะวันนี้ วายแบบ ชอบเกมนี้เพราะว่าวายมันค้างแล้ววายมันซ้อนด้วยนะ วายมันซ้อนด้วยนะ เวลาแม่งแตกทีนี้โหจุกๆเลยนะ ถ้าได้แบบจังหวะดีๆนี่จุกเลยนะ เบส30ครับ ไปครับ <coughs> เสียงยังไม่หายนะครับ เสียงยังแตกๆอยู่เลยนะครับ อากาศแม่งเย็น อากาศเริ่มหนาวแล้วไง <coughs> ไปดี ไปดี ลดเบสมาหน่อย ไป ซื้อเลย ไป ไปดิ ไม่รอแล้ว พี่แมวไม่รอแล้วครับ หมดเลยครับ ขอ3 3 3ไม่ได้เหรอวะ 3 3ไม่ดิ 3 3แม่งไม่มีให้กูเลย 1 1 1 1 1 2 2ครับ บวกเข้าไปเป็น 11 free spin คุณชนะ กูไม่ได้ชนะ กูซื้อ แม่มาอวยกูอีก นี่1ที ตรงนี้ค้างไว้เลย มาอีก ขออีก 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 นี่2มาอีก2คูณ4อุ้ยค้างไว้เลยนะ ค้างไว้เลยคูณ 5อุ้ย3ตัวคูณ8คูณ8ค้างไว้อย่างนี้แหละ
Okay.
ยังไงก็โดน ยังไงก็โดน ค้างไว้อย่างนี้ยังไงก็โดนครับ บอกเลย บอกเลยถ้าค้างไว้3ช่องอย่างนี้ยังไงก็โดน ยังไงก็โดน ยังไงก็โดน อะไรก็ออกอะครับ ลงมาอะไรก็ออกอะ เนี่ย จุดที่มันเป็น <coughs> ทำให้พี่แมวชอบนะ คือวายเวลาแม่งออก แม่งออกเรียงเงี้ยนะ โดนตลอด บอกเลยว่าโดนตลอด แต่ก็ยังไม่เท่าทุนนะ รออะไรอะเอาเท่าดิ ได้กำไรดิ 7,000 อ่ะ ได้กำไรมา2ขออีกทีไป มันไม่สะใจเมื่อกี้มันไม่สะใจ
Nope.
มาครับขอบวก3เยอะๆขอบวก3เยอะๆบวก3มีไหมมีไหม มีได้บวก3มา2ตัวนะครับแล้วก็บวก2อีก2ตัวนะครับ <coughs> เป็น16ทีนะครับ มาลุ้นดูกันนะว่าวายจะค้างอยู่เยอะหรือเปล่านะครับคุณชนะกูไม่ได้ชนะ ไป <laughs> นี่3ตัวออกดอกกลางก่อนเลย3ตัว มาครับ มาครับดอกบนอีก2ตัวคูณ6แล้วครับ คูณ6แล้วครับไปครับ ไปครับ อย่างชอบ อย่างชอบค้างไว้อย่างนี้ อีก2ตัว ยังไงอ่ะ โอ้โหตรงกลางมาอีก2 2หรือ1 1ค้างไว้อย่างนี้จบครับ จบครับแบบบอกแล้วอะไรมาก็ออก อะไรมาก็ออกนะครับดอกนี้นี่ไงครับมาเลยครับ อะไรมาก็ออกนะครับ โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเนี่ยถ้าได้พวกแบบ พ่อลุงเป็นรูปพ่อลุงมีหนวดมานะโอ้โหอย่างจุกอะ ไปดีครับ ไปดีครับไปดีครับ สวยๆอีก5ทีครับ มาลุ้นกันว่าวายมันจะเด้งออกมาหรือเปล่านะ จะได้คูณเยอะๆนี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บคูณ10คูณ10สวยๆลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลยแก้ววายก็ออก แก้ววายก็ออกบวกไปอีกครับ มาเลยนี่พ่อลุงพ่อลุงมาเลยพ่อลุง มันต้องได้พ่อลุงนี่นะพ่อลุงที่มีต้นไม้บนหัวนั่นแหละโหแม่งอย่างแตกทีแม่งอย่างเยอะ 7,800รวมเป็นเท่าไหร่ครับ รวมยอดเป็น14,000
Wow.
14,000เรียบร้อยนะครับวันนี้จาก 5,000 เป็น 14,000กำไรเกือบหมื่นนะครับกำไรประมาณ 9,000 กว่านะตีตั้ง10,000อะเอา เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเข้ามากอบโกยเข้ามาขยี้ให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับเรามีภารกิจต้องไปทำอย่างอื่นต่อแล้วเราเอาเวลาว่างนะครับค่อยมาขยี้กันใหม่นะครับวันนี้พี่แมวก็อยู่กับ 22fun นะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเล่นอย่างมีสตินะครับ โอเคพี่แมวไปก่อนครับสวัสดีครับ